ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้อ่าพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งควาย อยู่กลางทงไฮ่ทงนาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พอดีเอ่อ อ่าน้องชายนะครับเพิ่นโทรหา ก็เลยว่าเอ่อ แล้วสิมาเบิ่งนำนะครับสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนำ ก็คือเอ่อเจ้าของเพิ่นก็ถ่ายไป เป็น อี พี ที่สองที่สามมาแล้วพี่น้องครับแต่ว่าผมสิบ่ขึ้น อี พี เด้อเอาง่ายๆกันเลยนะครับ เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ เดี๋ยวสิมาสอบถามแล้วก็มาทำความรู้จักกับเจ้าของควายเพิ่นซะก่อน อ่าสวัสดีครับเสี่ยครับ
สวัสดีครับ
เปิดหน้าเปิดตาหน่อยแนว
ผมบ่าวเท่ครับ
บ่าวเท่เนาะ
ครับผม
บ่าวเท่เฮาอยู่บ้าน
อยู่บ้านบ่อใหญ่
บ้านบ่อใหญ่
บ้านบ่อใหญ่
ครับขึ้นตำบล
ตำบลคู่ค่ำ
ตำบลคู่ข้ามขึ้นอำเภอ
อำเภอซ้ำสูง
อ่าซ้ำสูงจังหวัด
จังหวัดขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮามีมื้อนี้เฮามีควายมาเปิดแบ่งให้พี่ให้น้องราคาเกษตรกรจังไดเนาะมีจักตัว
ครับผม มีอยู่สามสี่ตัวครับ
สามสี่ตัวเนาะ
ครับผม
สามสี่ตัวก็เคยมาทายมาหยังดูแล้วเนาะ
ครับ
สองสามเทื่อแล้วอ่าเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามเก้าสี่
สามเก้าสี่
เก้าสามสามห้า
เก้าสามสามห้าเสี่ยเท่คนเก่าคนเดิม
คนโก้
หรือว่าอ่าเป็นคนของประชาชนเสี่ยเท่คนโก
ครับผม
นะครับ
ครับผม
อ่า เอาเว้าหลายกับยายห้าง ตัวจังซี่นี่หลายบันไดคามัน
ว่าสาวนี่ที่ครับแม่
ครับ
แม่สาวลูกที่ สองนี่แล้ว ตัวตัวที่สามนี่พร้อมผสมครับเพิ่งขึ้นไป ได้เมื่อกี้เอิ้นหมอเสื่องบ่ท่านครับ
เอาง่ายๆเป็นควายแม่แยกลูก
ค่อยแม่อยากลูกครับผม
เนาะแม่แยกลูกความสูงเขาอยู่เท่าไหร่ครับ
ครับผม ร้อยสามสิบ หกบวกลบ
สามสิบหกบวกลบเนาะเส้นหนึ่ง
ครับผม เส้นหนึ่ง
อ่าเอาเป็นอ่าร้อยสามสิบห้าบวกซะเนาะ
ครับผม
เอาเป็นร้อยสามสิบห้าบวกครับก็คือเฮารับประกันความสูงให้ได้ร้อยสามสิบห้าเนาะ
ครับผมรับประกันความสูงร้อยสาม
อ่าบานนี้ราคงราคามันได้เป็นยังไงตัวของเสีย
สูงสีสวยๆอ่างง่ายๆสิก็
ครับ
อยากว่าเก้าสิบห้าเป็นแล้วไอ้
อยากว่าเก้าหมื่นห้าเนาะ
ครับผม
แต่ว่าราคาก็เฮาก็คุยกันได้
ต่อได้เบิดปี
เมื่อปี
<laughs>
ปาดโถมันหัวแตะต้นเดือนมันหัวแตะต้นปีเด้สิไปต่อได้เมื่อปีมันก็ยาวโพดจี้เหรอ เอาเป็นว่าต่อได้หมดมือซะ
เบิดมือก็ได้
เออต่อได้หมดมือเนาะความสูงเขาก็อยู่ร้อยสามสิบห้าสามสิบหกแต่รับประกันในสามสิบห้าเนาะครับเนาะ
ครับผมรับประกันสามสิบห้า
อ่า การราคาหลอดแสน
รอด
ราคาหลอดแสนหน้าตาดีพี่น้องแต่ว่าควายก็ขาดทะเลียงน้อยนะครับเนาะ
ครับผม
ถือว่าเป็นควายขาดทะเลียงน้อยเป็นควายลูกได้ลูกละสองตัว
ได้ลูกแล้วสองครับ
อ่าตัวที่สามในท้อง
ตัวที่สามจับเสื่องเอารถ
เก้าหมื่น อ่ะ
มักพ่อเด
อยากได้พอได้เอาใส่เอา
อย่าให้โฆษณาให้เพิ่นเถอะ
อ่าราคาเท่าไหร่ก่อนราคา
ราคาเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าเนาะกลับมาเบิ่งตัวจริงเอา
ครับ มาเบิ่งเอารถ
อืมมาเบิ่งตัวจริงเอาได้การได้การโอ้ยราคานี่เฮารวมส่งให้แล้วแม่นบ่
ร่วมส่งครับร่วมส่งสาวเลย
อืมไอ้
เชื่อง
พวกไอ้เขาเอิ้นหยังก่อนอันอันอันไอ้ภายนอกภายในมันเนี่ยพวกมดลูกมันหยังดีบ่
ดีครับดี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 
รับประกันให้เพิ่นได้บ่
รับประกันแน่นอนครับ
รับประกันเนาะบ่บ่ว่าบ่ถือว่าเป็นซีดน้ำซีดเนื้อซีดหยังเนาะ
ครับผม บอครับบอบอบอมันแน่นอน
อ๋ออ๋ออ๋อก็ อ๋อบ่มันแน่นอนเอ
ครับผม
อเออเออเออเพราะว่าเป็นควายแยกลูกนะครับ
ไปเรียกลูก
อ่าอ่าอ่าเอาเอาเก้าหมื่น
ห้า
ห้าพัน
ครับผม
ราคานี้คุยได้พร้อมเนาะ
คุยได้พร้อมครับ
เอาเอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮาเบิ่งตัวต่อไป
พร้อมส่งร้อยกิโล
ร้อยกิโลนี่ส่งฟรีติ
ฟรีครับ
อืมต่อได้นี่ต่อได้หลายบ่นี่
ได้อยู่
ได้เนาะ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องครับเอาเบิ่งตัวต่อไปเฮาบัดนี้ตัวไหนบัดนี้ตัวไหนบัดนี้ตัวนี้เนาะ
เห็นไหมครับ
อ่าตัวนี้พี่น้องเฮาบัดนี้ เดี๋ยวให้อ่า น้องชายเรา เอาควายไปผูกซะก่อนนะครับมาเบิ่งตัว ทั้งสี่บัดนี้พี่น้อง ผู้ใดหาเลี้ยงอยู่โอ้ มันอยู่มันอยู่ห่มมันมันเป็นด่างๆเป็นหยังเป็นครึ่งงัวนมเนี่ยออกมาแดดซะมา ออกมาแดดเลยเฮา อืม เอาพี่น้องครับมาเบิ่งตัวต่อไปของเฮาบัดนี้ อ่านี่นี่นี่ตัวนี้หลายปานใดราคามัน
ตัวนี้ก็เก้าสิบห้ากันครับ
ราคาเก้าหมื่นหากันเนาะ
เก้าสิบห้า
ราคาเก้าหมื่นหาอ่าพรีเซนเตอร์ ให้พี่ให้น้องเฮาฟังกันดูบัดนี้ความสูงมันจังได
ความสูงร้อยสามสิบสี่บวกลบครับ
ร้อยสามสิบสี่บวกลบ ร้อยสามสิบสี่บวกลบเนาะครับเนาะ
ใช่
อ่าบัดนี้ท้องไหมครับ
ท้อง สี่เดือนครับท้อง
ท้องสี่เดือน
ท้องครับไปนี่
เจ้าหยัง ตัวไหนตัวนี้
เพชรเพชรอีสานครับเพชรอีสานไอ้
เพชรอีสาน อ๋อนี่เนาะเอกสารเขาครบเนาะครับเนาะ
เพชรอีสาน ครบครับ
เอกสารเขาครบเขาตรวจท้องไป
ใบหลอดครบ ตรวจแล้วครับตรวจแล้ว
ตรวจตรวจอุณหภูมิปะ
เช่าครับ
อ่ามีใบมีหลอดครบเนาะครับเนาะ
มีใบมีหลอดครบครับ
อ่ามีใบมีหลอดครบเด้อพี่น้องเด้อเก้าหมื่น
ห้าครับ
ห้าพันความสูงอยู่ที่
ร้อยสามสี่
ร้อยสามสิบสี่เนาะครับเนาะ
ครับผม
เป็นควายได้ลูกมาแล้วตัวครับนี่
เป็นควายได้ลูกมาแล้ว สองตัวครับ
สองตัวนะครับเนาะตัวที่สามในท้อง
ครับผม
แต่ว่าควายตัวนี้สิเป็นควายอ่างเขาจักน้อยเนาะ
ครับ
เป็นควายเขาเงาแต่ว่าถ้าพี่ถ้าน้องเพิ่นหูจักนะครับ ก็สิเบิ้งบักเขาบักหยังออกนะครับว่าควายตัวนี้เนี่ยบักเขามันเป็นทางใดแล้วก็มาเบิ้งต้นโตนะครับพี่น้องครับแล้วก็มาเบิ้งหาง
มีหางด้วย
อ่าควายเฮาทั้งหมดทั้งปวงอยู่นี่เฮารับประกันตำนี้เนาะครับเนาะ
รับประกันครับรับ
หน้าแดนหางดอกแล้วก็ขาถูกขาถอนบ่มีที่เนาะ
บ่มีบ่มีครับบ่มีบ่มี
บ่มีเนาะ อ่าอ่าตัวนี้เป็นควายทองนะพี่น้องเด้อรับประกันทอง
รับประกันท้องครับ
ตรวจอุลตราซาวด์ให้พี่ให้น้องเรียบร้อยแล้ว
ตรวจสอบเรียบร้อย
อ่าเก้าหมื่นกับห้าพัน
ห้าพันครับ
ราคานี่ได้ตัวหนึ่งกับสองหัวใจ
สองหัวใจครับ
อ่าอ่าอ่าเอาเอาเอาไปรุ่นว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่เท่านั้นเนาะครับเนาะ
ครับผมเอาไปรุ่นเอา
เออ เออเออเออทำนี้ก็ว่ามี
ท้องล้านเปอร์เซ็นต์
เออเออเออเอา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 ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮาบัดนี้ด่วนๆเลย
ไปเราหากินยา
โอ้ยพี่น้องครับแน่นอนนี่ดี เดี๋ยวสิพาพี่แพ่น้อง อ่ามาเบิ่ง ตัวสิว่าที่เด็ดบ่นะครับ ที่เด็ดคือบ่กะบ่รู้ว่าที่เด็ดบ่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าให้พี่น้องเบิ่งเอาแต่ว่ากับต้นโตก็ดีพี่น้องครับต้นโตดี โอ้ตัวนี้บ่ต้องออกแดดเลยตัวนี้ บ่ต้องออกแดดเลยตัวนี้ ในห่มนี่งามแฮง
เอาสิกันครับ
เออยับมาเลยยับปล่อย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 ออกมาพี่เลย ปล่อยออกมาพี่เลยเฮา โอ้ในห่มมันดีตัวนี้แม่ในห่มไหม ในห่มมันงามตัวนี้ บ้าตัวนี้ถือว่าเป็นที่เป็นที่เด็ดของของคลิปนี้แล้วพี่น้องเด้อ
ยังไงเป็นตาตาตึกใจ
อ่าอัตลักษณ์ทุกตัวกับมีนะครับทั้งตัวนี้ก็ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับข้อสองอ่อง
ผม ตาแต้ม
สองอ่องใหญ่ๆเนาะ
สองอ่องนี้ครับ
แล้วก็แข้งขาดี
ยังพอดี
นะครับเนาะ อ่าเล็บดี อัตลักษณ์กับตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่องนะครับป่องขาขาว ใส่ถุงเท้าขาวกำไลหนามีหลังล่างกำไลหลังเต็มเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าแล้วก็มาเบิ่งต้นโตเขาบัดนี้ตัวนี้ห้องไว้หลายปานใดครับนี่เปิดไว้หลายปานใดราคา
ห้องไว้แปดสิบเจ็ดครับ
แปดหมื่นกับเจ็ดพันเนาะ
ครับผม
แปดหมื่นกับเจ็ดพันบาทนี่เฮา อ่าตัวทองไหมครับ
ตรวจแล้วครับ
ทองครับพอไหน
ท้องกับพ่อยกมงคลครับ
ยงมงคลเนาะ
ยกมงคลในเดือนนี้เป็นเดือนที่หาครับ
เดือนนี้เป็นเดือนที่ห้า
ครับผม
ควายทองหาเดือน
ค่อยท้องหาเดือนครับ
กับพอยกมงคล
พ่อยกมงคลครับ
ความสูงเขาอยู่ที่
ร้อยสามสิบหกบวกลบครับ ประกัน
ร้อยสามสิบหกบวกรถ
ครับผม
เป็นสาวทองแรก
สาวท้องแรกครับ
สาวทองแรกหางดีแล้วพี่น้องเด้อตัวนี้หางดี
งานดีครับ
แต่ว่าควายก็ขาดน้ำเลี้ยงสักน้อยหนึ่งครับแต่ว่าผมว่าเอาไปปรุง
น้ำเลี้ยงครับ
เอาไปถึงน้ำเลี้ยงดีเอาไปปรุงดีๆพี่น้องครับว่าผิดหวังดอกตัวนี้ผมว่า
สวยครับสวย
นะครับแล้วก็เป็นเป็นเป็นควายที่เอาไปต่อยอดได้นะครับราคากับไปต่อได้นะครับ
อนาคต ไกลครับ
อนาคตดีอนาคตดีถือว่าอนาคตดี อ่าเอาไปกะสิว่าขาดทุนบ่นะครับสิว่าได้กำไรหน่อยบ่ ผมว่าบ่ได้หน่อยหรอกพี่น้องครับถ้า พี่น้องเลี้ยงให้มันตึงกว่านี้ให้มันเต็มกว่านี้นะครับเพราะว่าเขาท้องมาแล้วเราก็อัตลักษณ์เขามาเต็มนะครับเราก็เป็นสาวท้องแรกอยู่พี่น้องเขา
สาวท้องแรกครับ
เออหางดีหน้าเขาเป็นเป็นทรงเขาอุ้มบาทเนาะ
เอาอุ้มบาทครับ
แต่ว่าเขาสิเขาเงาแล้วเพราะว่าเขาสิเป็นสาวใหญ่อย่างน้อยเนาะ
ครับ
ได้เฉียวยะคูแล้วเนาะนี่ให้บายเบิ่งนำแน่
หนึ่ง
อย่าดอกยอด
พี่พี่พี่ให้ไอ้ให้พี่น้องเมืองนี่แหละ
ให้เบิ่งได้เฉียวยะยะคูแล้วเนาะนี่
อืมอืม ฮึบ
ปึ๊บ
ฮึบ
ได้เฉียวคูคูไปได้เฉียวคูไป
ฮึบ
ยอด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 
อยู่อยู่
อันนี้ก็ยังเป็นสาวอยู่
เป็นสาวอยู่ครับเป็นสาวอยู่
ก็ยังเป็นสาวอยู่แต่ว่าเขาเขากับเขาเงาซื่อๆนะครับเป็นช่วงเขาอุ้มบาท เฉียวก็สิได้คู่หนึ่งพี่น้องครับเนี่ยตามที่เขาเขียวเอียงตามที่เขาเลียเลียปากเด้ ตามที่ผมเบิ่งเด้เนี่ย ก็สิได้เขียวคู่หนึ่งเนาะ เอาเปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง เนี่ยเห็นว่าพี่น้องครับเนี่ย เออได้เขียวคู่หนึ่งพี่น้องครับได้เขียวคู่หนึ่ง
อืม เดี๋ยวพูดนึง
อ่าอนาคตเขายังไปอีกไกลเพราะว่าเขาแข้งขาดี
แข้งขาดี
แข้งขาดีแข้งขาใหญ่พี่น้องครับเบิ่งเอาพุ่น
ขาวดังนงหางเป็นพัวครับ
โอ้หางดีหางดีตัวนี้เท่าไรก่อนราคา
แปดสิบเจ็ดครับ
ตัวนี้อยู่บ่โดนพี่น้องเฮาผมบอกเลยว่าตัวนี้อยู่บ่โดนนะครับราคากับพ่อไปพ่อมาพี่น้องครับแล้วก็เป็นควายทองรับประกันทอง
รับประกันท้องครับ
ตรวจก็ตรวจระบบอุลตราซาวด์
คนตะเช้าครับ
อุลตราซาวด์เนาะอ่าเอา มาเบิ่งตัวจริงเลยเด้อพี่น้องเด้ออยู่อ่าของเฮาอยู่บ้านบ้านบ่อ
บ้านบ่อใหญ่ครับ
บ้านบ่อใหญ่ขึ้นตำบล
คู่ค่ำ
คูค่ำอำเภอ
อำเภอซ้ำสูง
ซ้ำสูงจังหวัด
จังหวัดขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไปอีกทีนึงนะครับ
มาโหลดครับมาโหลด ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามเก้าสี่
สามเก้าสี่
เก้าสามสามห้า
อ่าเก้าสามสามห้าพี่น้องครับมาเบิ่งเอามาเบิ่งเอา
ครับผม
เด็ดขาดเอาไปเบิ่งตัวน้อยต่อไปเฮา
ลูกโตโตเบิ้งที่หลาหน่อย
ตัวตัวตัวท้ายสุดเนาะ
ร้อยสิบสอง
ร้อยสิบสองเส้นเนาะครับเนาะ
ร้อยสิบสองเซน
ร้อยสิบสองเส้นเอาพี่น้อง
ตัวนี้บ่ร่วมทรงนะครับตัวนี้
ตัว กล้องไหม ตัวนี้ก็อยู่ร้อยสิบสองเส้นเนาะครับเนาะ
ร้อยสิบสองเส้นครับ
อ่าเพิ่นวัดให้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ร้อยสิบสองเส้นนะครับ ก็ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
อ่าสามสิบสามครับบ่ร่วมทรงเนื้อตัวนี้
สามหมื่นสาม
ครับผม
บ่รวมส่ง
บ่ร่วมทรง
ให้มาเอาเอง
ให้มาเอาเองเลยครับ
ให้มาเอาเองนะครับ ตัวนี้นะครับ
สาวนี้ตกตกแรงมากย่างเขาคอกรถ
ตัวนี้หูมั้ครับ
หู้
หูดีเชื่องดี ก็เป็นสาวปีเนาะครับเนาะ
ครับผมน้อย
ก็เป็นควายชนขวบนะครับ เป็นควายชนขวบก็บ่แม่นว่าควายใหญ่นะครับ แต่ว่าหางควายอ่าเป็นสายเริ่มต้นนะพี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่ทุนหน่อย ผมก็แนะนำตัวยังสี่นะครับสามหมื่นกับสามพัน
ครับผม
อ่า มักตัวไหนนะครับ
มักตัวใด
สนจิตสนใจตัวไหนก็ลองโทรมาสอบถามกับ อ่าเจ้าของควายเพิ่นเบิ่ง
ครับผม
แต่ว่าควายเฮานี่รับประกันตำหนิทุกตัวป่ะครับ
รับประกันครับรับประกัน
อ่าเป็นขาถกขาถอนเป็น
บ่มีครับ
หน้าแดนหางดอก
บ่มีครับ
บ่มีเนาะ
บ่มีรับประกันเลยครับพวกนี้
อ่าส่วนที่ว่ามันท้องก็คือเฮาตรวจท้องแล้ว
ตรวจท้องแล้วครับ
ตรวจท้องแล้วอุลตราซาวด์แล้ว
อุ่นตัวเศร้าแล้ว
ถ้าตัวใดที่ว่าบ่ทันท้องก็คือเฮาบ่บ่ได้ตรวจเนาะ
ครับผม
ถึงว่าตรวจก็มันบ่มี
มันบ่มีอีหลี
นะครับเนาะ เออเอาเอานี่คือเป็นมาตรฐานนะครับสำหรับเกษตรกรไทยบ้านเฮานะครับ
ครับผม
สำหรับผู้ที่อยากแบ่งอยากปันนะครับเอาไปเลี้ยงนะครับเอาไปพัฒนาต่อ
พัฒนาต่อพี่น้องเอ้ย
เนาะ เออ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 มองได้หญ้าหลายพี่น้องครับมาเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ
มาเอาไปเลี้ยงซอยแน่นี่
เออเออเออเอา สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ซะก่อนเนาะ
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ